เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมผม Router ตอนนี้กันใน Terraria Expert สาย melee นะครับเออวันนี้เราจะมาทำอะไรเราจะมา เมาส์กูอยู่ไหนวะ ยังเมื่อกี้เมาส์หายไปไหนวะโอเควันนี้เราจะมาสร้างที่ตกปลาสำหรับตกปลาช่วงต้นเกมดูซิว่าไอ้ข้างล่างกูมันมีไอ้นี่ไหมเออมีตรงที่เป็นน้ำอยู่ลึกกว่านี้ก็มีเป็นตรงนี้อ่าโอเค ข้างล่างมีจุดที่สามารถทำเป็นที่ตกปลาได้เพราะงั้นเราจะไปใช้เป็นที่ตกปลาด้านล่างนะทำเป็นที่เก็บของได้พื้นที่เก็บของแล้วก็เก็บของได้สบายขึ้นของจะได้ไม่รกกล่องแล้วก็จัดเรียงของได้ง่ายๆแต่ฝนตกแดดออกแบบนี้คืออะไรวะเนี่ยโคตรงงกูอยากได้ pickaxe ใหม่ว่ะ pickaxe นี้โคตรกากเลยโอ้ขุดโคตรช้าไอ้เหี้ยสมัยก่อนตอนกูไปตกปลาที่ทะเลน่ะตกปลาได้ไอ้ pickaxe ไอ้นั่นง่ายนะ pickaxe ปลาฉลามแต่นี่ตกได้โคตรยากเลย pickaxe ตัวนั้นน่ะไม่รู้ทำไม เหมือนเกมมันทำให้ rate drop มันน้อยลงประมาณนั้นท็อตกูมีน้อยเลยวะเนี่ยเอาไอ้เหี้ยไม่มีเจลช่างหัวมันก็แล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นตัดไปเลยนะครับในการที่ผมขุดเนี่ยเออขอลงไปข้างล่างหน่อยก็แล้วกันไอ้เหี้ยพอดีกูอยากได้ไอ้นี่วะที่ตกปลาไอ้เหี้ยอยากได้ทองเอาอีกนิดหน่อยอ่ะกูก็จะได้ไอ้นั่นแหละมืดซะเหลือเกินไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นเชี่ยเชี่ยกูมุดน้ำโอ้ no เออ เออ เออไปเอาท็อตแป๊บน่าจะมีอยู่ในกล่องอยู่นะถ้า ถ้าไม่แน่นะมันน่าจะมีในกล่องนะ นี่ไงเจลเยอะเลยไอ้สัตว์ทอดหมดบ้านได้ไงวะไปลงไปสร้างฟาร์มตกปลาก่อนก็แล้วกันแล้วก็หาทองก่อนตอนนี้สองสามก้อนนะกูก็จะได้ pickaxe อันใหม่แล้วตัวเหี้ยเลยเนี่ยโอ้ยไอสัตว์มันจะกัดตูดกูตั้งแต่เล่นเกมเหี้ยนี่มากูยังไม่รู้เลยวิธีขึ้นไอ้นี่ดีๆมันขึ้นไงเนี่ยจำได้ว่าระหว่างทางน่าจะมีทองเยอะอยู่นะตรงนี้คืออะไรมีใยแมงมุมด้วยลองลงหลุมตัวนี้ดูมีทองให้ไหมเอ่ยไม่มีครับพี่น้องโอ้ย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 หัวกูตำไอสัตว์เออโอเคขึ้นมาได้แล้วอึ๊บเออเออกูขึ้นไม่ถึงไอสัตว์ โอเคก่อนหน้านี้คือกูยังเล่นไม่ชินเท่าไหร่ไงแต่ตอนนี้เริ่มชินแล้วก็เลยโอเคสบายๆเอาอะไรกับกู ฮะ อืมเรียบร้อยโดนเผาไอ้เหี้ย เฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเฮ้ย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 ไม่มีทองครับพี่น้องโอ้โหอีกไปเอ้ยนี่ไงทองทองทองขุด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 ทองทองทองกูชอบขุดทองไอ้สัตว์ <laughs> บ้านเลยเหี้ยทองมาอีกแล้ว pickaxe พอดี เหี้ยอืมเอาไอ้เหี้ยนี่ทิ้ง อืมอันนี้ล็อกไว้ขวานก็แล้วกันจะได้สบายๆทีนี้ก็เอาทิ้งไอ้สัตว์ของเหล็กอะกระจอกไอ้เหี้ยกูน่าจะมีเงินพอซื้อไอ้นั่นแล้วเนี่ย hook เพราะว่าซูรุจิตแม่งมาบ้านกูแล้วกูจะซื้อ hook แม่งเลยนี่ไงซื้อไม่ได้อีกเหรอกูจนขนาดนั้นเชียวไอ้เหี้ยขายดาวอ่าโอเคกูได้มาแล้วปึ๊บเออจริงจริงไอ้เฮ้ยปลาปลาปลาเดินได้หนอนขอลงไปสร้างพื้นที่ตกปลาตรงนั้นให้มันดูดีขึ้นอีกนิดหน่อยก็แล้วกันก็ขุดตรงนี้ให้มันเป็นทางไอ้เหี้ยน้ำทะลักโอ้ my god โอ้น้ำแตกไอ้เหี้ยกูมี ruby ruby ไอ้เหี้ย ruby ruby มา ruby มา slime ตัวเล็กโอ้โหตัวนี้โคตรน่ากลัวเลยไอ้เหี้ยอ๋อ เก่งมาไอ้เหี้ยโอ้โหได้ pink pink slime ห้าโกไอ้สัตว์กูรวยไอ้เหี้ยกูรวยเลยตอนนี้โยนไปไอ้เหี้ยโยนไปอีกลูกอย่าอย่าอย่าบอกนะว่าน้ำมันจะไหลลงข้างล่างไม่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  ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงจะไหลลงข้างล่างไม่ได้ ไอ้เหี้ยมึงอีกแล้วเจ๋งมึงจริงๆไอ้เหี้ยอืมเรียบร้อยแตกเอ้สวยงามโอ้ยอะไรเนี่ยจะตกปลาได้สบายขึ้นหัดเล่นบนคอมแรกๆมันน่าจะแบบเข้าใจยากรู้สึกว่าเล่นยากกว่าโทรศัพท์แต่พอเล่นเป็นแล้วรู้สึกว่ามันแบบน่าจะทำให้กูแบบ โหดกว่าตอนเล่นในโทรศัพท์เรียบร้อยโอเคเหลือแค่กูมาตกปลาทีนี้วิธีกูมีแค่นี้รู้สึกว่าโลกกูแม่งไม่รุ่งเรืองเลยกูขอแบบเจาะลงใต้โลกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็แล้วกันมีเยอะจังเลยไอ้พวกสลามเฮียนี่เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์เอาระเบิดไปแดกไอ้เหี้ย อุ้ยกูจะตกใส่ระเบิดตัวเองไอ้เหี้ย อุ้ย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  โอ้อู้อู้ อุ้ยอุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมันกิ้งใส่กูมันกิ้งใส่ตัวเหี้ยอะไรวะกิ้งใส่กูเหรอไอสัตว์มึงเจอกูไอ้เหี้ยเกมเกมแรกที่กูเล่นในคอมมันก็ไม่ใช่เกมแรกเกมแรกที่กูเล่นคือเกม Roblox ไม่ไปโหลดในคอมโรงเรียนไอสัตว์โคตรเหี้ยเลยเจอรางรถไฟเจอรางรถไฟเอากูไปต่อได้แล้วทีนี้เอ้ยเจอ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 กล่องเจอกล่องกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยลงไปอีกรอบดิครับน้องๆกูกลัวเหี้ยอะไรล่ะเออเบรกเบรกเบรกกูต้องเปิดระวัง ไม่มีเหี้ยอะไรตกใส่หัวกูใช่ไหมอันนี้ไม่มี enchant โอเคเฮ้ยได้บอสมากูไม่สู้ดีกว่าไอสัตว์อันตรายชิบหายเลยของก็ไม่มีจะไปสู้อะไรมันได้วะไอสัตว์ปัญญาอ่อนหนักแล้ว เฮ้ยเจอหัวใจ Blood Moon Blood Moon เฮ้ยเฮ้ยไม่มีโอเคสวยเก็บกล่องมาด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยกล่องเมื่อกี้กูลืมเก็บหรือเปล่าวะไม่ได้ไม่ได้ กูยิ่งเป็นพวกขี้งกอยู่ซะด้วยไอ้เหี้ยลืมเก็บจริงไอ้สัตว์ถ้ากูจำไม่ผิดกูจำได้ว่า biome เห็ดมันมีของที่กูต้องการอยู่เป็นบูมแมลง และถ้าเอามาผสมกันมันจะได้บูมแมลงขั้นเทพมาด้วย สุดแค่นี้ไอ้เหี้ยค้างคาวมีโอกาสยี่สิบห้าเปอร์เอ้ยยี่สิบห้าเหี้ยเลยวะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์อ๋อโอเคคือกูเริ่มเล่นชินแล้วไงมันก็เลยแบบเออเริ่มจะง่ายขึ้นนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นมากหรอกตอนต่อสู้กูยังเมาเมา เมากับเมาส์เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยมึงมาแต่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเดินชิวๆหน่อยไม่ได้เหรอ กูจะตายกูจะตายกูจะตายเออกูจะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ยแล้วก็เลือดก็น้อยด้วยอือหือเอาไงเอาไง โอ้โหโคตรเสี่ยงไอ้เหี้ยขึ้นมาแล้วไงต่อไงต่อไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยคุยมูลไม่หายอีกมึงจะไม่เช้าเหรอจะเปิดประตูเข้ามาได้เอาท็อตวางไว้หน้าประตูแบบนี้ มันจะได้เปิดเข้ามาไม่ได้โอ้โหฉลาดจริงๆกูเนี่ยมูลมันเปิดเข้ามาไม่ได้ไงแล้วมันทำลายประตูไม่ได้ด้วยมันก็จะแบบ เคาะป๊อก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 ตรงนั้นแหละไอ้สัตว์มึงเคาะได้แค่เคาะไอ้เหี้ยคลิปนี้กูได้บ่อน้ำได้หัวใจเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็ได้ biome ได้เจอ biome เห็ดแล้วกูหลังแบบหลังไม่อ่ะกูจะไปฟาร์มหาบูมแมลงเห็ดอ่า จะได้ชิวๆขึ้น ต้องการอีกสิบสองหัวใจนุ่นถึงจะเต็มไอ้เหี้ย กูจำได้ตอนที่กูเล่น Expert Mode ใน Skyblock อ่ะ กูใช้ดาบดาว แล้วก็ เลือดเท่านี้เลือดประมาณนี้ แต่ก็ชนะมันมาได้ คือไม่ใช่ว่าดวงดีนะ แต่แค่กูเก่งเหี้ยโมชิบหาย วางไปวางทับไปเลยแบบนี้เหี้ยนี่มึงยังเกาะประตูกูอยู่มึงยังไม่กลับอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงจะอยู่อะไรนานขนาดนั้นมึงกลับเหอะไอ้สัสทำไมกูถึงใช้บล็อกหินน่ะเหรอรู้ไหมสวยไงเออมันสวยเหี้ยกูปวดแขน จับเมาส์นานไอ้เหี้ยโคตรปวดเลยเล่นมานานเกินแล้วหนอนมึงนี่ก็เยอะซะเหลือเกินเดี๋ยวเบื้องหลังกูต้องไปตกปลาเล่นๆและไอ้สัตว์ตกปลาในเหมืองแล้วครับสำหรับพี่นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับจบไปเลยเย่บายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันนะครับนะ จบไปเลยเย่บาย